สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผม StingyTheGame นะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้เจอกันมานานนะครับพอดีว่าติดเรียนหน่อยนิดนึงนะครับ โอเคครับก็ไม่มีอะไรครับ ก็วันนี้ก็เรามาอยู่ใน map Shop Simulator นั่นเองครับ ซึ่งใน Shop Simulator ก็คือ Shopee ด้วยพัฒนาขั้นสูงนั่นเองนะ คือการ Shopee ด้วยรวยที่สุดแล้วนะทุกคน อันนี้เรามาช็อปก่อนนะครับ ช็อปนี่ เห็นว่าทุกคนถ้าช็อปไปเรื่อยนะฮะ เนี่ย แล้วก็ทีนี้เราไปขายนะฮะ เราต้องช็อปนี่ไปขาย นี่ไง ไปขายแล้วนะฮะ ทีนี้นะ เนี่ย โอเค เราขอเอาบัตรไปช้อปปิ้งก่อนช้อปปิ้งให้เยอะ ให้เยอะขึ้น เออ โอเค อะไรเนี่ย โอเค เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราขอไปตรงในช็อปเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้เราได้เงินมาเท่าไหร่ นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ เรามาซื้อบัตรแล้วกันนะ โอ้ ราคา 20 บาท ง่ายๆ โอเค นี่นะ เราได้บัตรสีน้ำเงินนะครับ เออ ผมได้บัตรสีน้ำเงินนะฮะ เนี่ยฮะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาซื้อตรงนี้เลยนะฮะ ซื้อมาแล้วนะทีนี้ ช็อปก่อน Shopee ช็อป ช้อปปิ้งก่อน ช้อปปิ้ง ไม่ใช่ Shopee ช็อป ช็อปให้มันเยอะ นี่ทุกคนถ้าช็อปไปเรื่อยมันก็จะได้แบบเร็วๆขึ้นเลยก็ว่าได้นะฮะ นี่เห็นยังไงทุกคน โอ้โห ช็อปให้เยอะจะได้รวย ช็อปไปเรื่อย โอ้โหเพื่อนว่าไง สวัสดี มาช้อปปิ้งกันไหมล่ะ ซื้อของกินด้วย ซื้อของใช้หมดเลยนะ โอเค เรียบร้อยแล้วทีนี้ ช็อปอีก เออ โอ้โห ไม่ปวดนิ้วด้วย กดสบายเลยนะฮะ รู้สึกว่าใช้บัตรสีน้ำเงินนี้มันแบบว่ามาเริ่มคูณบวกมันบวก2ให้ทุกคน เออ โอเค คูณ ช็อปไปเรื่อย ช็อป ช็อป โอเค โอเค ช็อปไปเรื่อย โอ้ทีนี้เราได้เงินเยอะแล้วนะฮะ ให้เราไปซื้อตรง shop เลยนะฮะ มาเลย นี่กระโดดแบบนี้เลยโหอย่างเท่นะฮะ แต่กระเป๋ามันหนักเกินไปนะฮะ ทีนี้มาซื้อดิว่าราคาเท่าไหร่โหราคา60โอเค ซื้อมาแล้วนะฮะ โอ้นี่ไงสีชมพู บัตรเครดิตสีชมพู คีย์การ์ดสีชมพูนะ อ่ะ ซื้ออะไรเนี่ย อ๋อเนี่ยซื้อกระเป๋า โอเค25นะฮะ โอเค เอาได้กระเป๋ามาแล้วนะฮะ เฮ้ย Shopee ได้โห Shopee ได้เยอะน่ะ เฮ้ยใช่ช็อปโหช้อปปิ้งโคตรเยอะทุกคน นะช็อปไปเรื่อยช็อปช็อปช็อปขึ้น เออ โอเค นี่คือการช้อปปิ้งแบบอย่างเร็วที่สุดแล้ว นี่คือการพัฒนาช้อปปิ้งที่รวยที่สุดแล้ว เออ โหดูดิ แป๊บเดียวก็ได้เงินเยอะแล้วอ่ะ โอ้โห โอเคช็อปไปเรื่อยช็อปไปเรื่อยช็อป ช็อป เออ ทีนี้จะได้เงินเยอะแล้ว โอ้มันก็บวก3ให้นะ แบบช็อปอย่างเร็วอ่ะ บวกไปเรื่อย บวก เออ โหดูดิ ดูคนนั้นดิ โอ้โห กล่องแม่งอย่างโอ้โห กล่องแม่งสูงจังเลยอะ โอเค บวกไปเรื่อย บวก3เดินเอาคีย์การ์ดแบบช็อปไปช็อปไป ช็อปไปเรื่อย เอาเลเวล2แล้วนะ เลเวล3ก็ขึ้นเลเวล3แล้วนะฮะ โอเค ขึ้น โอ้โห ทีนี้ก็ได้เงินมาเยอะมากโห400แล้วว่ะ โอเค ทีนี้เรามาไปที่ shop เลยนะฮะ จะซื้อคีย์การ์ดใหม่นะฮะ ไป นี่ โห คีย์การ์ดราคา200นะฮะ ซื้อเลย โห แปลว่าแพงนะสิ คีย์การ์ดสีเขียวด้วยนะฮะ สีเขียวอ่อนนะฮะ นี่อะไรอ่ะ โอเค ซื้อกระเป๋า โอเค ซื้อแล้ว โห กลายเป็นกระเป๋าสีอะไรแล้วเนี่ย โอเค โห มีกระเป๋าสีเขียวแล้วมันได้เป็นกล่องสีเขียวมาด้วย โห นี่อันนี้เลเวล4แล้วนะฮะ คือเลเวล4นะ มาช็อปไปเรื่อย ช็อปไป โอเค ช็อปไปเรื่อย ช็อปไปเรื่อย อ๋อ มันบวก4ให้นะฮะ โอเค มีสัตว์เลี้ยงให้คูณไหมเนี่ย เออ โอเคนะฮะ เดี๋ยวค่อยกดล็อกสัตว์เลี้ยงก็ได้นะ โอเค ช็อปไปเรื่อยก่อน ช็อป ช็อป ก็เดี๋ยวก็จะได้เงินเยอะเองนะทุกคน รู้สึกว่ากล่องมันเริ่มจะสูงขึ้นแล้วนะ กล่องที่เราช้อปปิ้งมาเนี่ย รู้สึกว่าของที่เราซื้อมาเนี่ย รู้สึกจะมีหูฟังมันจะมีอะไรเยอะกันแน่ หรือว่าจะมีของกินแฮมเบอร์เกอร์นะฮะทุกคน โหแบบอย่างรวยอ่ะ เนี่ยทุกคนครึ่งหลักพันแล้วแม่งอย่างรวยนะฮะ ช็อปไปเรื่อยนะครับช็อปไป รูดคีย์การ์ดรูดคีย์การ์ด หาเงินเยอะๆหาเงินเยอะๆหาเงินเยอะๆ โอเคนะรูดโคตรอย่างนานเลยนะฮะ เดินเดินเดินช้อปปิ้งไปเดินช้อปปิ้งไปไป โอ้เพื่อน นายต้องเลเวลสูงนะนายอย่าเลเวลต่ำนะฮะ บวก4โอ้วิ่งวิ่งช็อปไปด้วยมา โอ้วิ่งกระโดดสูงขึ้น โอเคโหดูดิ โอ้โหไม่มองไม่เห็นแล้วอ่ะ โอ้โหดูดิใครสูงกว่ากันเนี่ยมองไม่เห็นแล้วเนี่ย ขอมองไกลๆก่อนดีกว่านะทุกคนเพราะเดี๋ยวมันมองไม่เห็นนะ โหกล่องอะไรวะโคตรสูงจังโอ้โห เหมือนจะมองไม่เห็นแล้วนะครับกล่องโอ้โหรู้สึกว่าจะยาวแล้ว โอ้บวก4ไว้นะบวก4ไปเรื่อย ไม่เหมือนจะคูณแบบเหมือนจะบวกนานๆด้วยนะ โอเค โหดูดิ ของมันก็เยอะนะอ่ะทีนี้ให้เรามาให้เอาสัตว์เลี้ยงฮะ มาคูณนะฮะ นี่สัตว์เลี้ยงอะไรนะฮะ มันใช้ Robux หรือเปล่านะอันนี้ รู้สึกมันใช้ Robux ด้วยหรือเปล่านะอันนี้ผมขอลอง โอเคว่ะ ชัดด้วยต้องใช้เงิน รอให้มันเงินเยอะดีกว่านะไป รูดบัตรรูดบัตรรูดคีย์การ์ดรูดไปเรื่อย โอเค รูดคีย์การ์ด รู้สึกว่าการรูดคีย์การ์ดนี่มันก็ใช้เวลานานทีเดียวนะฮะอ๋อลืมไปให้เราไปแถวนี้ด้วยนะฮะเก็บเงิน โอ้นี่อะไรให้เราซื้ออะไรเนี่ย อ๋อให้คูณเหรอไหนดิ คูณอะไร มันใช้อะไรเหรอใช้อะไรซื้อไหนขอดูหน่อย อ๋อมันใช้ Robux ซื้อขอโทษ โอเค เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน ช็อปไปช็อปไปเรื่อยช็อปไปจะได้รวย โอเคช็อปแล้วนะฮะ โอเคตอนนี้ก็ได้เงินเยอะมาเรียบร้อยแล้วนะโอ้โหเฮ้ยทองคำเก็บ เรียบร้อยแล้วเก็บทองแล้ว นี่โหเงินเยอะอะตรงนี้มีเงินกระจายเต็มเลยมีทองด้วยโห แบบนี้ก็กลายเป็นเศรษฐีแล้วดิโอเคเก็บให้เรียบร้อย โอเคโหเงินเยอะเงินเยอะมากเก็บก่อนโหเนี่ย โอ้โห โหแบบโหได้เงินมาเยอะมหาศาลกันทีเดียว มาเรามากดสัตว์เลี้ยงดีกว่าว่าเราจะได้อะไรเมื่อให้สัตว์เลี้ยงช่วยคูณให้ อันนี้อะไร1ฟองใช่ไหมขอ1ฟองหน่อย โหต้องซื้อว่ะ อ๋อรู้แล้วทองไม่พอ เหรียญไม่พอโอเคทองไม่พอเนี่ยนี่คือทองนะเนี่ยต้องใช้ทอง ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาซื้อบัตรเครดิตอันใหม่เลยก็ว่าได้นะฮะ มาซื้อดีกว่าว่านี่คือบัตรเครดิต บัตรเครดิตสีอะไรสีเหลืองเหรอ ดูอ๋อสีเหลืองผมชอบสีเหลืองนะ ไป มาซื้อกระเป๋าช้อปปิ้งดิ โทษพูดผิด โหหมดเงินกันทีเดียวโอเคทีนี้ โหดิ โหได้กระเป๋าใหม่มาแล้วก็รูดคีย์การ์ดแบบโหโคตรเยอะอ่ะ บวก6ด้วยนะฮะโอ้โห เราไปหาเงินดีกว่าทีนี้ โอเคเก็บให้เรียบร้อยนะฮะ เก็บทองเก็บทองได้แล้วนะ เก็บเหรียญ เก็บเหรียญนะฮะ โอ้โหทองเยอะมหาศาลกันทีเดียว โอ้นี่มันจะรูดคีย์การ์ดไปนานๆเท่าไหร่เนี่ย เก็บให้เรียบร้อยนี้ โหได้เงินเยอะด้วย ไปทีนี้เราไปหาเหรียญอะไรตรงนู้นโว้ตรงนู้นมีโอ้โหตรงนู้นมีเยอะเฮ้ยตรงนี้ก็มีโอ้โหเยอะที่สุดเลย เราจะเป็นเศรษฐีรุ่นใหญ่แล้วเก็บเงินเก็บเงิน ไป รูดคีย์การ์ดไปด้วยโอ้โห นี่มันรวยเกินไปแล้วนะโห เก็บให้เรียบร้อยเก็บ โหเก็บเรียบร้อยหมดเลยอ่ะ โอเค โอ้เก็บได้เยอะ โอ้โหโอ้โห นี่มันจะรวยเกินไปแล้วนะเนี่ย โอ้ยเก็บทองด้วยเก็บทองมาเก็บด้วย เอาไว้ไปซื้อเอาไว้ไปหาสัตว์เลี้ยง ไปกดล้อสัตว์เลี้ยงได้ โหเงินเยอะเงินเยอะมากมหาศาลกันทีเดียว รูดบัตรรูดบัตร เก็บแล้วเก็บให้หมด โอเค โหแบบนี้ก็ได้เงินมาเยอะมากเลยทีเดียว รู้สึกมันจะมีเมืองอะไรเยอะมากหมดเลยนะฮะและมีตรงถนนด้วยนะครับ นี่ผมก็เก็บไปเรื่อยแล้วกันนะครับ เก็บเก็บ โอเค โอ้โห โหเงินเยอะมากทีนี้ เก็บเงิน เก็บให้หมดเก็บให้หมดโอ้โห เก็บรูดบัตรก่อนรูดบัตรก่อน โอเคเก็บได้หมดแล้ว โหโอ้โห เก็บก่อนโอ้โห โอ้ตอนนี้แบบโอ้โหรวยมากนะฮะ โอเคเก็บให้หมดเก็บให้หมด โอ้โห เก็บก่อนเก็บก่อนโอ้โห เก็บเงินให้เรียบร้อยนะฮะโอ้แล้วจะได้เงินเมื่อไหร่เนี่ย โอเคเก็บให้หมดเก็บให้หมด โอ้ เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญให้หมดเก็บเหรียญให้หมด โอเค เราต้องเฉาะไว้มันไปเรื่อย เอาแหละ ปะ เก็บให้หมด ปึ๊บ โอเคกระโดดอย่างนี้โอเค2ทีนะฮะ รูดคีย์การ์ดให้มันเสร็จก่อน โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับ map Shopping Simulator นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ